จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล หก อำเภอ ประชากรในพื้นที่ตลอดชายฝั่งทะเล ประกอบอาชีพประมงถึงร้อยละแปดสิบ หนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญในการประกอบอาชีพประมง คือทรัพยากรปูม้า ในอดีตจากความต้องการปูม้าจำนวนมาก จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้เกิดการจับปูม้าทุกขนาด ทั้งเล็ก ใหญ่ ปูไข่นอกกระดอง จึงทำให้ทรัพยากรปูม้าลดลง
เมื่อก่อนเนี่ยปูม้าเยอะมาก บางวันก็ได้เป็นร้อยๆกิโลนะบางวันก็หกเจ็ดสิบกิโล แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยเครื่องมือหากินมันก็เยอะเพิ่มขึ้นทำให้ปูม้าเนี่ย ลดลงอย่างรวดเร็วตอนปีสี่แปดเนี่ยปูม้าลดลงจาก วันหนึ่งร้อยร้อยกิโลเนี่ยมันก็ลดลง ที่จับได้เพราะนั้นก็สองกิโล
จากจำนวนทรัพยากรปูม้าที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชุมชน จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงร่วมมือกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และภาคีเครือข่าย วิจัยและพัฒนาเพื่อฟื้นฟูปูม้า การทำธนาคารปูม้าจึงเกิดขึ้น
วิธีการต่างๆในการทำธนาคารปูม้าเนี่ยก็จะนะครับดัดแปลงวิชาการนะครับที่ ดูยากในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับให้มาเป็นสิ่งที่ชาวประมงปฏิบัติได้นะครับในชุมชนนะครับมีการจัดระบบนิเวศติดตั้งธนาคารปูม้าให้องค์ความรู้ว่าออกซิเจนนะครับในถังต้องมีปริมาณเท่าไหร่นะครับต้องมีการดูแลปูม้าที่เป็นแม่ปูม้านะครับในถังนี้ยังไงนะครับก่อนที่จะนำไปปล่อยนะครับกรมให้ความรู้กับชาวประมงว่า เราควรไปปล่อยที่จุดไหนยังไงเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการรอดของลูกปูม้าในส่วนของการเพาะฟักปูม้าก็จะมีสองระบบระบบแรกก็คือเพาะฟักซูเอียระบบนี้จะง่ายกับชาวประมงหน่อยก็คือว่าเขาเอาปูม้าที่เป็นไข่ดำมาเพาะค้างไว้ที่ธนาคารปูม้าเนี่ยนะครับสักหนึ่งคืนตอนเช้าตอนเขาไปทำประมงก็สามารถเอาไปปล่อยอาจจะปล่อยคืนตอนช่วงเย็นตอนอุณหภูมิไม่สูงนักถ้าเรามองในเชิงนวัตกรรมก็จะมีการจัดทำเครื่องเขี่ยไข่ปูม้ากรณีที่เขามีแม่ปูม้าหลายตัวถังไม่พอเขาก็สามารถเอาแม่ปูม้าเนี่ยเข้าเครื่องนะครับเขี่ยไข่อัตโนมัตินะครับก็จะได้ไข่ปูม้ามาเพื่อแบบสำหรับการเพาะฟักเพื่อจะคืนสู่ทะเลไทยนะครับ
ผลการดำเนินโครงการธนาคารปูม้าทำให้ปูม้ามีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว สังเกตได้จากการที่ชาวประมงจับปูม้าได้มากขึ้น จากจุดเล็กๆในการทำธนาคารปูม้า สู่เครือข่ายธนาคารปูม้าในจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า สี่สิบ แห่ง
เรามีภาคีเครือข่ายที่เป็นชาวประมงทำธนาคารปูเนี่ยสี่สิบกว่าเองมันเพิ่มความสามัคคีมันเพิ่มการที่จะช่วยกันปกป้องแหล่งอาหารช่วยกันปกป้องทะเลที่เพื่อที่จะนำพาไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตได้ต่อไป
ชาวประมงเองในพื้นที่เนี่ยมีการประกาศเขตนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรบริเวณชายฝั่งที่ไม่มีการทำการประมง ปล่อยให้เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่ชาวประมงรู้สึกว่าปล่อยปูม้าไปแล้วเนี่ยอยากจะอนุรักษ์ลูกปูม้าไว้นะครับให้ลูกปูม้าเขามีที่อยู่อาศัย นะครับบางพื้นที่ก็มีการจัดทำบ้านปงบ้านปลา มีการจัดทำแนวเขตไอ้สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ปูม้ารวมทั้งทรัพยากรสัตว์น้ำอื่นๆในพื้นที่เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นฟูเพราะว่าเรามีทั้งการปล่อยขณะเดียวกันเราก็มีแหล่งอนุบาล
ต่อยอดทรัพยากรปูม้าให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เชื่อมโยงกับปูม้า ส่งเสริมการท่องเที่ยว ช็อป ชิม เมนูอัตลักษณ์ปูม้า น้ำพริกเนื้อปู น้ำพริกไข่ปู ข้าวเหนียวเหลืองหน้าปูม้า และอีกหลายเมนูปูม้าอัตลักษณ์ชุมชน โดยใช้วัตถุดิบในชุมชน และเพิ่มช่องทางการเข้าถึงผู้บริโภค ผ่านทางโลกออนไลน์ การจับปูม้าไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์ ทำให้เกิดการสร้างมาตรฐานของการประมง จากเดิมประเทศไทยถูกจัดอยู่ในอันดับ สี่ เมื่อเกิดการประมงอย่างรับผิดชอบ จึงเกิดการยกระดับการประมงไทย เป็นระดับ เอ ทำให้การส่งออกปูม้าของไทย ไม่ถูกกีดกันทางการค้า
หลังจากเราดำเนินโครงการในพื้นที่นะครับตัวผมเองเนี่ยนะครับก็จะเป็น นักวิชาการที่ได้รับเชิญจากกรมประมงนะครับนะครับให้เป็นคณะกรรมการทำงานระดับ ชาติในเรื่องของในเชิงของวิชาการนะครับในเชิงของการ ไปช่วยคิดนะครับ เรื่องของการแนวทางการจัดการทรัพยากร ประมงนะครับทั้งปูม้าและทรัพยากรอื่นๆเนี่ยทำยังไงเราจะจัดการให้เกิดความยั่งยืนได้
จากเครือข่ายธนาคารปูม้าที่เข้มแข็งในจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ ธนาคารปูม้าได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จ รางวัลชุมชนต้นแบบ รางวัลพระราชทาน รางวัลเลิศรัฐ สาขาบริการภาครัฐ ประเภทพัฒนาการบริการระดับดี รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง งาน Thailand Research and Innovation ผลงานสร้างสรรค์การอนุรักษ์ฟื้นฟูปูม้า รางวัลการประกวดธนาคารปูม้าระดับประเทศ